การตัดเย็บหน้ากากอนามัยสะท้อนน้ำนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแพทย์ได้นะคะ เทียบเท่ากับหน้ากากทางการแพทย์เลยละค่ะ ถือว่าเป็นทางออกที่ดีในช่วงที่ขาดแคลนหน้ากากอนามัยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ก็สะท้อนว่าทีมแพทย์พร้อมที่จะรักษาผู้ป่วยทุกคน แต่ก็ขอร้องให้ช่วยกันป้องกันตนเอง ไม่ให้เกิดการติดเชื้อในเวลานี้นะคะ ก็มีหลายกลุ่มเหมือนกันเลยค่ะ ที่ระดมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์เพื่อป้องกันตัวเองค่ะ คณะทำงานป้องกันและควบคุมโรคไวรัสโคโรนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตัดเย็บหน้ากากอนามัยสะท้อนน้ำซึ่งจากการทดลองใช้จริงพบว่ามีคุณสมบัติเทียบเท่ากับหน้ากากอนามัยที่ใช้ทางการแพทย์และวัสดุทั้งหมดยังสามารถหาได้จากในประเทศจึงเตรียมแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศจำนวน 60,000 ชิ้นในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า ก่อนหน้านี้มีอาสาสมัครลงทะเบียนเพื่อตัดเย็บหน้ากากอนามัยจำนวนมากแต่ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ทีมวิจัยเลือกใช้บุคลากรภายในมหาวิทยาลัยก่อนทั้งอาจารย์แม่บ้านเพียง 4-5 คนแล้วก็นั่งห่างกันแบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะตามมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมซึ่งขณะนี้ตัดเย็บกันได้กว่า 500 ชิ้นก็นำไปมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดปทุมธานีด้านประธานคณะทำงานป้องกันและควบคุมโรคไวรัสโคโรนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดเผยว่าต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งหลังจากเปิดแคมเปญระดมทุนบริจาคใช้เวลาเพียงแค่1วันนะคะก็ได้งบประมาณเกินเป้าหมายที่วางไว้ด้วยนะคะและนี่นะคะคุณผู้ชมก็คือเพจ แมสทำ Mask for Med นะคะที่ทำให้กับบุคลากรทางการแพทย์เข้าไปลงทะเบียนเพื่อขอรับหน้ากากอนามัยโดยตรงโดยบุคลากร1คนจะได้รับหน้ากากจำนวน5ชิ้นซึ่งแต่ละชิ้นสามารถซักแล้วนำมาใช้ซ้ำได้ถึง30 ครั้งและใช้ได้ประมาณ5เดือนเฉลี่ยนะคะชิ้นละไม่ถึง2บาทเท่านั้นเองค่ะ